เพิ่งจะรู้ช่องตะแกรงเล็กๆข้างคนขับมีไว้ทำอะไร กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้ เชื่อว่าเจ้าของรถหลายคนคงสังเกตเห็นกันมาบ้างว่าบริเวณแผงคอนโซลภายในรถจะมีช่องเล็กๆติดตั้งไว้ฝั่งคนขับขี่แทบจะทุกคัน บางรุ่นก็อาจมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม และบางรุ่นก็อาจเป็นวงกลม แล้วทราบหรือไม่ว่าช่องดังกล่าวมีไว้ทำอะไร อันที่จริงแล้วช่องบนแผงคอนโซลที่ว่านี้ไม่ได้มีขึ้นมาแบบลอยๆเท่านั้น หากแต่ภายในจะมีเซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร เพื่อใช้ในการทำงานของระบบเครื่องปรับอากาศ ช่วยให้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารเป็นไปตามที่ตั้งค่านั่นเอง โดยรถแทบทุกคันมักจะติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิไว้ใกล้กับผู้ขับขี่มากที่สุด และรถบางรุ่นอาจจะมีเซ็นเซอร์มากกว่า 1 จุดขึ้นไปก็เป็นได้ นอกจากนี้ระบบปรับอากาศภายในตัวรถแต่ละคันก็ยังอาศัยเซ็นเซอร์อื่นๆ เพื่อใช้ในการควบคุมอุณหภูมิและคุณภาพของอากาศภายในรถให้เป็นไปอย่างเหมาะสมมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เซ็นเซอร์ตรวจจับแสงอาทิตย์ เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น เซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นและอานุภาพ และเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิภายนอกเป็นต้น ดังนั้น หากพบว่าเครื่องปรับอากาศของรถคุณเกิดมีปัญหาขึ้นมา โดยเฉพาะรถที่มีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ก็เป็นไปได้ว่าสาเหตุอาจเกิดจากเซ็นเซอร์เหล่านี้ทำงานผิดปกติก็เป็นได้นั่นเอง